ก็โอเคนะผมก็ขอกลับสู่ตอนนี้กันด้วยนะวันในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Second Piece นะวันนี้ผมก็จะมา ลองนะ ลงนะดันแดงนะประมาณเกือบ10รอบนะซึ่ง4คนนี้นะ ต้องเรียกว่า3ดีกว่านะเป็นคนในทีนั่นเองนะซึ่งน่าจะมีดันแดงกันเกือบทุกคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าในตัวผมตอนนี้นะมีอยู่ประมาณ4อันนั่นเองนะเดี๋ยวเราก็จะมาลงกันนะว่า ภายในเกือบ10ตาเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ ซิดหรือเปล่านะผม ซึ่งเขาปรับใหม่มานะผมโอกาสได้ดาบซิดนะผมจะมีโอกาสในดันแดงด้วยนะแต่มีโอกาสน้อยมากๆนะผมแล้วก็มีโอกาสดับคัมภีร์จากบอสนั่นแหละนะผม ซึ่งนะผมเดี๋ยวเราก็จะลองไปลงกันเลยนะผมนี่ก็จะเป็นดันแรกของ กี่ดันไม่แน่ใจนะผม ก็โอเคนะผมก็เข้ามากันแล้วนะผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะกด Ready ในการเริ่มนะผมซึ่งเว็บเราจะมีประมาณ15 เว็บนั่นเองนะผม ประมาณนี้นะผมซึ่ง แนะนำนะผมสำหรับดันนะผมให้เปิดฮาคิด้วยนะผมซึ่งฮาคิ สังเกตเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ต้องมีมากๆเลยนะผมประมาณนั้นเลย ก็โอเคนะผมนี่ก็จะเป็นเว็บที่15นะเป็นเว็บสุดท้ายนั่นเองนะซึ่งถือว่าตาเดียวนะผมก็ถือว่าเล่นนานมากนะผม ก็มีประมาณนี้นะผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อกันตาที่2แล้วก็ตาที่3ตาที่4ตาที่5เลยเนาะก็แค่นะผมนี่เป็นตาที่2นั่นเองนะผมก็ มาดูกันนะว่าตอนนี้จะ ได้อะไรหรือเปล่านะผมหรือว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะผม โอเคนะผมตอนนี้นะผมบอสก็ใกล้ตายแล้วนะผม ซึ่ง ผมจะตายก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผม โอเคเรียบร้อยนะผมซึ่งตอนนี้ก็ ไม่ได้อะไรอีกเช่นเคยนะผมเดี๋ยวเราจะไปตาที่3กันเลยนะผม ก็โอเคนะผมตอนนี้นะผมก็เป็นตาที่3แล้วนะผมก็ มาเจอบอสกันแล้วนะผมก็มาดูกันนะผมว่า รอบนี้เราจะได้อะไรหรือเปล่านะหรือว่าได้เกลือกลับบ้านนั่นเองนะผมซึ่งรอบนี้ก็มีคนหลุดอีกเช่นเคยนะก็ถือว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะผม แค่นะผมบอสก็เหลือตัวเดียวแล้วนะผม ก็นะผมสำหรับใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมแบบนี้นะก็สามารถ จอยดิสผมได้นะผมซึ่งผมก็จะจัดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะผมก็คือกิจกรรมต่อไปก็น่าจะเป็นกิจกรรมฟิเลนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะผมหรือว่าฟิเลนจะมาแทน เทซึมากินี่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมซึ่งอัปเดตต่อไปนะจะเป็นอัปเดตของ ฟิเลนนะผมก็เราชมกันได้นะผม ก็เคยนะผมรอบนี้ก็จบไปแล้วนะก็ไม่ได้อะไรอีกเช่นเคยนะผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันรอบ ที่4กันเลยนะผม ก็แค่นะผมก็รอบนี้จะเป็นรอบที่4หรือเปล่านะผม ก็ จำไม่ได้แล้วนะผม เคยนะผมก็ถือว่าเล่น นานเหมือนกันนะผมก็ใช้เวลาไปนานมากนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็น่าจะตัดนานๆเลยนะผมแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรจากตรงนี้หรือเปล่านะผม โอเคนะผมรอบนี้ก็ ไม่ได้เหมือนเดิมนะผม โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันรอบที่5กันเลยนะผม ก็แค่นะผมรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่5นั่นเองนะผมซึ่ง รอบนี้ถือว่าจบเร็วมากนะเพราะว่ามีชาโดว์ดาบชาโดว์ใหม่นะ3คนทีเดียวนะผมตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่3หน่อนะผมก็รวมผมด้วยนะผม ก็ถือว่าฟินเลยนะผม ก็แค่นั้นบอสก็ใกล้ตายกันแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่ารอบนี้จะได้คัมภีร์หรือเปล่านะผม ซึ่ง ขอย้ำอีกครั้งนะสำหรับใครที่ อยากมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็สามารถเข้าดิสผมได้นะผมซึ่งรอบนี้ก็ไม่ได้อะไรดีๆนะผม เราก็จะไปต่อกันรอบที่6เลยนะผมเหลืออีก2รอบนะผมสำหรับผมนะ ก็โอเคนะผมก็มาถึงเว็บบอสที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็คือเพิ่ง9นาทีเองนะผม ถือว่าทีมงานคุณภาพจริงๆนะผมทีมนี้นะ ก็โอเคนะผมบอสจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ซึ่งก็เรียบร้อยนะผมก็ ยังไม่ drop อยู่ดีนะผมทำไมมันยากจังวะนะ เพิ่งรู้ว่ามันยากขนาดนี้นะผม เคยนะผมรอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็จะ ทำการ เอาตัดครับตัดตอนนี้เลยตัดไปเลย ก็โอเคนะผมรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผมก็เดี๋ยวเรา รอคนเข้าเซิร์ฟมาอีก คนนึงนะผม โอเคนะก็ใกล้จะไปกันแล้วนะผมรอบสุดท้ายแล้วซึ่ง ผมมาซูมหน้าคนนี้ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ก็ โอเคนะผมก็ มาถึงบอสสุดท้ายนะผมในคลิปนี้แล้วนะผมก็ยืนอยู่นี่เลยนะผม เพิ่งเห็นหน้าชัดๆแฮะ ก็โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็จะทำการฆ่าบอสตัวนี้ได้เลยนะผมเดี๋ยวเราก็จะ timelapse ฆ่าบอสตัวนี้กันแบบ รัวๆเลยนะผม ก็โอเคนะบอสตัวสุดท้ายของเรานะผมใกล้ตายกันแล้วนะผมก็ จะมาดูกันนะผมว่าคลิปนี้เราจะได้อะไรหรือเปล่านะผม ไม่ก็นะผม ก็ตามหลักสูตรนะผมของ ช่องนี้นะผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันนะผมว่ามีอะไรกันบ้างนะ20 วิที่เหลือนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผม อ๋อได้นี่นะผม600กว่าแล้วอันนี้200นะผมก็ถือว่าแย่มากนะผมไม่ได้เลยนะผมก็ถือว่าก็น่าจะจบคลิปนี้กันแล้วนะผม ก็โอเคนะผมก็น่าจะเป็นวันนี้สำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมถึงเปลี่ยนแบบนะผมก็อยากเต้นนะผม ครับอยากเต้นนะผมประมาณนั้นเลยนะผมก็สคริปต์นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะก็สำหรับ คลิปนี้นะเหมือนมีคนได้ด้วยนะผมในที่ผมนะผมก็มีคนแจ้งมาบอกว่าได้ด้วยนะผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดชอบก็ลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ลืมกดกระดิ่งด้วยนะสคริปต์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็สามารถเข้าที่ผมมาได้นะสักพักหนึ่งนะผมจะมีจัดกิจกรรมใหญ่นะผมที่เสียตังค์ผมเองนะผมก็ spoil ไว้แค่นี้นะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ see you ผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผม